ผมเชื่อว่าพี่น้องที่อยู่ที่นี่หลายคนเปิดตู้เสื้อผ้ามามันจะมีเสื้อเก่าๆตัวหนึ่งพับอยู่สีแดงอ่ะใช่ไม่ใช่พี่น้อง ยังอยู่ในใจใช่ไหมพี่น้อง สุดลูกหูลูกตาจริงๆวันนี้เรามีตัวแทนที่อยู่ในพื้นที่จังหารที่กำลังจะลงสมัครรับเลือกตั้งอีกครั้งหนึ่งแชมป์เก่าเก้าสมัยด็อกเตอร์ฉลาดสามช่วงคอยสอนผมอยู่ในสภาอยู่ตลอดเวลาได้รับการยอมรับจากพี่น้องในพรรคและต่างพรรคล่าสุดเป็นประธานกรรมาธิการด้านการตรวจสอบก็คือปปช ได้รับการคัดสรรลงมติกันทุกพรรคการเมืองเพื่อให้เป็นรองประธานสภามาแล้ววันนี้ผมขอโอกาสให้อาผมอีกครั้งหนึ่งท่านฉลาดขามช่วงในการที่จะเข้าไปอยู่ในสภาผู้แทนราษฎร แต่มาที่ร้อยเอ็ดเขตหนึ่งอำเภอเมืองดูเหมือนจะเตรียมผ้าขาวม้ามาสั้นไปนิดหนึ่งเกือบมัดไม่ได้เลยติดพุงอ่ะ ล่าสุดเพิ่งมีดีเบตเมื่อคืนที่ช่องเนชั่นหลังการดีเบตจบความนิยมของเชนยศชนันวงศ์สวัสดิ์เป็นอันดับหนึ่ง สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์มาแน่นอนพี่น้อง วันนี้เราคัดตัวผู้สมัครซึ่งมีความใกล้ชิดกับพี่น้องทุกท่านแทนรัฐหมายเลขห้าเราเดินหน้าแก้ไขปัญหาเรื่องการคมนาคมเราจะทำรถไฟฟ้ายี่สิบบาทตลอดสายดีไม่ดีพี่น้อง นี่ก็ดีไปเรื่อยแถวนี้ก็ไม่มีรถไฟฟ้าสักเส้น พรรคเพื่อไทยเราพร้อมครับที่จะนำเอาความเจริญเราจะดึงเอางานกลับมาที่ชุมชนเราจะดึงเอาเงินกลับมาที่กาฬสินธุ์ มีมาคนละกล่องเลยเราน่าแชร์กันมาก็ได้ นี่เป็นการสรุปจบทริปอีสานเรามากันสี่วันแปดจังหวัดยี่สิบกว่าเวทีผมว่าพบกับพี่น้องประชาชนเป็นแสนๆคนแสดงให้เห็นถึงการตอบรับกับพรรคเพื่อไทยวันนี้เนี่ยพี่น้องประชาชนชอบในตัวของแคนดิเดตนายกของเรานะครับรักในนโยบายของเราและยังมีความเชื่อมั่นในการทำงานที่ผ่านมาทั้งหมดไปเจอกันที่ไหนฝากทักทายให้กำลังใจกันและกันเราจะทำงานให้ดีที่สุดและจะนำนโยบายดีๆไปมอบให้ท่านครับ